หลายๆคนนะคะที่ทาน astaxanthin แล้วก็บ่นว่าเอ้ยกินแล้วเฉยๆอ่ะกินแล้วงั้นๆอ่ะไม่ค่อยเห็นผลเลยนะคะ ให้กลับไปดูค่ะว่า asta ที่คุณทานอ่ะเป็นแบบผงหรือเปล่านะคะ แน่นอนค่ะ astaxanthin นะคะดูดซึมได้ดีนะคะ ร่างกายพร้อมดูดซึมเนี่ยกับน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ทาน astaxanthin คู่กับน้ำมัน หรือว่าเป็น astaxanthin นะคะที่อยู่ใน softgel แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นผลเร็วนะคะ ยิ่งทานตามโดสที่งานวิจัยรับรองนะคะนั่นก็คือ 6 มิลลิกรัมเนี่ยจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ และเจ้า astaxanthin นะคะที่อยู่ในโรซาน่านะคะ โดยที่เรามี astaxanthin ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยแบรนด์ Extra Sun นั่นเองนะคะเราเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็เป็น Active Ingredient นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะโวคาโดหลายๆ คนคงรู้อยู่แล้วว่าน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยดูแลเรื่องของสมองนะคะ แล้วก็น้ำมันอะโวคาโดเนี่ยก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายหลากหลายมากเลยนะคะอ่ะยังไม่พอนะคะของเรายังมีน้ำมัน pumpkin oil ด้วยนะคะ ที่ลงลึกไปดูแลในเรื่องของสายตาค่ะ มีลูทีน มี zinc นะคะ แล้วก็มีเจ้าแบล็คเบอร์รี่ด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะอยู่ใน โรซาน่ากระปุกนี้ เรียกได้ว่าทานวันละ 1 เม็ดครบนะคะ ได้ astaxanthin ตามงานวิจัยเลยก็คือ 6 มิลลิกรัมค่ะ ที่สำคัญที่สุดของเราย้ำอีกทีเนาะเป็นแบรนด์ Extra Size ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ อยากจะทาน astaxanthin เกรดพรีเมียมแบบนี้นะคะ ในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้นะคะ 45 เม็ดในราคาเพียง 490 บาท รีบทักแอดมินได้เลยค่ะ